สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆปลูก กล้วยไม้หวายแคระนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายให้ดอกตลอดปี สวยงาม ปลูกเลี้ยงง่ายมากๆ แค่เขาได้อยู่ในร่มรำไร เขาก็จะสวยงามออกดอกสวยงามให้เราตลอดปี มารู้จักกล้วยไม้หวายแคระกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ กล้วยไม้สกุลหวาย อันนี้เป็นกล้วยไม้ที่พัฒนาสายพันธุ์มาเป็นหวายแคระที่เลี้ยงง่าย ให้ดอกออกดอกตลอดปีสวยงาม ดอกก็มีหลากหลายนะคะ สีม่วงสวยมากค่ะ สีม่วงชมพู ดูนะคะ สวยมาก ให้น้ำก็ให้น้ำได้ทุกวันได้ค่ะ รุ่นนี้ก็จะใส่ถ่านถ่านที่เป็นก้อนเลยนะคะ ถ่านหุงต้มสีดำวางในในกระถาง อันนี้ก็จะใช้เป็นเป็นลูกมะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าว เป็นเปลือกมะพร้าว อันนี้สำหรับแขวน แต่ว่ารุ่นนี้ยังยังหาที่แขวนที่เหมาะๆกับเขาไม่ได้ เขาเป็นเขาเป็นพืชที่ต้องอยู่ในร่มรำไรนะคะ เจอแดดจัดๆไม่ได้เลยค่ะ จะแขวนหรือผูกไว้กับต้นไม้ได้นะคะ ใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่เป็นพุ่มที่ให้แสงรำไร เอาที่เป็นชุดมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาอยู่ในกะลามะพร้าวอย่างนี้ไปแขวนได้เลย หรือว่าปลูกใส่กระถางที่เป็นรูเจาะรูด้านข้างนะคะ เดี๋ยวรุ่นนี้จะเปลี่ยนใส่กระถางบ้างเหมือนกัน เพื่อให้เขาเป็นต้นไม้ที่มีรากอากาศนะคะ เพื่อให้รากอากาศเขาได้แทงออกไปจากข้างกระถางได้ ถ้าเขาได้อาหารสมบูรณ์เขาก็จะให้ช่อดอกใหญ่นะคะ ดอกก็จะสมบูรณ์ดูการให้ดอกของเขานะคะ พอต้นเขาออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีในในในต้นหนึ่งอย่างนี้นะคะ ก็จะมีช่อดอกออกมา ถ้าพอเขาได้อายุที่สมบูรณ์แบบนี้คือช่อดอกของของลำต้นนี้นะคะ แล้วก็จะมี กิ่งเล็กๆก้านเล็กๆออกมาจากซอกใบแบบนี้ค่ะพอก้านก้านนี้ กิ่งนี้ เขาสมบูรณ์เจริญเติบโตออกมาอีก แบบนี้นะคะสักพักหนึ่งก็จะ ให้ช่อดอกออกมาค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้เรื่อยๆนะคะอยู่ที่ว่าเราดูแลเขาได้สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน ทีนี้การให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ย ละลายช้าที่เป็นสูตรบำรุงทั้งต้นและดอกได้นะคะ หรือจะใช้ที่แบบว่าเราทำเองก็คือใช้เปลือกไข่ตากแห้ง แล้วก็เอามาบดให้ละเอียด ผสมน้ำ ผงชูรสแล้วก็ ใส่เอ็มร้อยเข้าไปหน่อยหนึ่ง รดน้ำ หรือจะใช้เฉพาะเปลือกไข่โรยตามข้างๆกอเขาเนี่ยค่ะ เวลารดรดรดน้ำก็จะ ซึมเข้าไปเขาก็จะดูดซับเข้าไปดอกก็จะสวยงาม คงทนบานทน ต้นก็จะแข็งแรง เพื่อนๆลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ วิธีดึงใบที่เขาหมดอายุหรือเป็นแผล เราก็จะ ไม่ให้ใบเขาเน่านะคะเพราะเขาจะเป็นเชื้อราแล้วลามไปใส่ต้นอื่น ก็ดึงดึงขึ้นนะคะดึงขึ้นแบบนี้ค่ะถ้าดึงลง กับใบที่หุ้ม ข้อใบข้อลำต้นเขาแบบนี้ค่ะฉีกก็มีโอกาสเป็นแผลแล้วก็ เป็นเชื้อราติดเชื้อราได้ก็ดึงออกดึงขึ้นข้างบน หรือใช้กรรไกรตัดได้ค่ะ ก็ระวังหน่อยนึงนะคะเพราะว่าใบเขาก็เปราะหักง่ายเหมือนกัน ถ้าใบไหนที่ แตก เราก็สามารถเอาออกได้ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ส่งอาหารมาเลี้ยงใบที่ไม่สวยแล้วก็ออกแต่งกอเขาให้สวย ส่วนดอกดอกมีหลายสีนะคะแต่ว่า ได้มาสีนี้ก็ก็สวยงามค่ะ มานั่งมองเขาตอนเช้าๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศให้เรา จิบกาแฟไปด้วยบรรยากาศสุดยอดมาก แบ่งปันความสุขกันค่ะเพื่อนๆค่ะ มีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆทุกวัน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ